สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเนาะก็จะพามาชมนะครับ การทำบ่อนะครับบ่อหอยเชอรี่นะครับ อันนี้จะเป็นบ่อหอยเชอรี่สีทองนะครับ บ่อหอยเชอรี่สีทองซึ่งก็ เลี้ยงนะครับในบ่อผ้าใบนะครับ ขนาดบ่อนี่ก็ หนึ่ง คูณสองนะครับกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรแล้วก็ สูงนะครับห้าสิบเซน นะครับเฮ็ดง่ายๆแบบนี้นะครับ บ่อนี้เฮ็ดเองนะครับเนาะเอามาเบิ่งนะครับว่า เลี้ยง หอยในบ่อเนี่ยนะครับมัน มันจะไข่ดีคือจังบ่อธรรมชาติบ่หรือว่าไข่ดีเท่ากับบ่อซีเมนต์บ่ นะครับเท่าที่ผมทดลองเบิ่งกะค่อนข้างที่จะ ได้ผลพอสมควรอันนี้นะครับ ให้เบิ่งนะครับไข่ อ่าไข่นี่ก็คือบ่ทันได้เก็บนะ ก็คือก่อนหน้านี้ผมเก็บไปแล้วนะครับอันนี้คือทิ้งไว้ประมาณสามมื้อนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้เห็นบริเวณซึ่งหอยเนี่ยจะชอบมาไข่บริเวณเนี่ยนะครับตรงข้างบนเนี่ยขอบขอบบ่อนะครับเนาะเนี่ย นะครับประมาณทิ้งไว้ สามสี่ มื้อนะครับไปเก็บ เก็บได้ก็ หลายเติบนะครับเนาะเห็นบ่ครับ อีกฝั่งนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเห็นบ่ นะครับเลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเนาะ นะครับพ่ออ่า เฮาเก็บแล้วนะครับเฮาก็ไปเฮ็ดอ่าเขาเรียกว่าเอาไปเบาะนะครับเห็นเห็นเบาะเป็น เป็นลูกนะครับอยู่ในนี่นี่ หอยประมาณพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อ่าสามสิบคู่นะครับเนาะสามสิบคู่เนี่ย หอยเชอรี่สีทองมีอยู่สองแบบนะครับก็คือหอยเชอรี่สีทอง แล้วก็หอยเชอรี่สีทองเปลือกสนิมนะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับบ่อที่ผมเห็นไว้นะครับเนาะ อันนี้เป็นบ่อที่เอาไว้สำหรับอนุบาลหอยนะครับให้มันใหญ่ประมาณเดือน เศษๆถึงสองเดือนนะครับเขาก็สิเอาไปลงไอ้ บ่อที่เตรียมขุนนะครับเนาะเตรียมขุน พอดีผมเอาไว้ใต้ต้นตะขบนะครับเนาะก็เลยต้องป้องกันจักหน่อยเพราะว่าน้ำตะขบถ้าลงเนี่ย นะครับมันก็จะน้ำจะเสีย นะครับ นะเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเนาะเป็นยังไงนะครับเนาะ บ่อนี่อันนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือมันออกเป็นตัวแล้วนะครับเนาะประมาณ อ่าประมาณพอเดือนนะครับประมาณสิบห้ามื้อนะครับเนาะนี่ นะครับเขาก็เฮ็ดง่ายๆนี่ครับเห็นบ่ นี่ อาหารก็เป็นพวกแหนนะครับแล้วก็ พวกใบตำลึงใบพักธรรมดานะครับนี่ นะครับ อีกอันนึงครับผมเนี่ย เนี่ยครับผมก็จะมีจอกมีพืชน้ำให้มัน ลบนะครับให้มันลบเนี่ยเดี๋ยวนะ หามุมให้เบิ่งนะครับ นี่นะอันนี้เป็นแตงโมนะครับเนาะแตงโม กินบ่หมดเท่ากับเอาเปลือกมันมานะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะนี่ เบิ่งอีกรอบครับผมนี่ เขาก็ใส่พวกพืชน้ำนะครับเป็นแหนเป็นจอกนะครับนี่ เรื่องเฮ็ดคือยังธรรมชาติมันนะครับ แต่มันก็จะขึ้นมาไข่เนาะ นะครับน้ำบ่ต้องใส่หลายนะครับเนาะน้ำบ่ต้องใส่หลาย นี่นะครับเนาะ ผ้าใบเขาก็ซื้อมานะครับเนาะแต่ว่าโครงเขาเฮ็ดเองนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดอยากอยากจะลองเลี้ยงนะครับพวก หอยเชอรี่นะครับเนาะก็ลองเฮ็ดบ่อแบบนี้เบิ่งครับ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนะครับเนาะไอ้หลังจากที่เราเก็บนะครับเนาะไข่หอยแล้วนะครับเราจะเอามาฟักเป็นโตนะครับหรือว่ามาเบาะนะครับเนาะ เนี่ยนะครับเราก็สิมาเก็บเก็บมาใส่ อ่ากล่องแบบนี้นะครับนี่นะครับกล่องเป็นกล่องอาหารเรานะครับเนาะเก็บใส่นะครับโดยเราจะมี ทิชชู่นะครับร่องร่องจาก อ่าสามถึงสี่ชั้นนะครับร่องสามถึงสี่ชั้นนะครับแบบนี้นะครับเก็บมาใหม่ๆมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับเนาะ หอยนะครับกะ โดย เฮาปิดฝาไว้นะครับ อ่ามันก็สิเป็น มันก็สิอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับเนาะหอยจะเริ่มเปลี่ยนสีสังเกตสังเกตจากตัวนี้นะครับเนาะ หอยเอาใหม่ๆเนี่ยสีจะสดๆนะครับสีชมพูนะครับเนาะ หลังจากนั้นปุ๊บจะเริ่มสีอาจจะซีดไปซีดแล้วก็ออก เป็นมนๆนะครับเนาะ ออกมนๆ นะครับมันแก่นะครับแก่ปุ๊บเนี่ย นะครับหอยก็จะเริ่ม ฟักเป็นตัวแบบนี้นะครับเนาะนี่เห็นปะ นะครับมันจะฟักแล้วก็ทลายนะครับเนาะ อ่าทลายรังเนี่ยมันจะพังลงไปนะครับ หอยฟักเนี่ยนะครับมันจะพังรังลงไปแบบนี้นะครับเนาะ ออกเป็นตัวปุ๊บก็จะอยู่ที่ อ่าทิชชู่เฮานะครับหลังจากนั้น อ่าถ้า ร่วงใดยังยังบ่ทันได้ฟักหมดเฮาก็ แยกออกมาใส่อีกกล่องหนึ่ง ก็ได้นะครับ หลายๆคนนะครับได้มีการแลกเปลี่ยนก็ ถือคิดว่าวิธีนี้นะครับดีที่สุดนะครับถ้าเราปล่อยมันฟักธรรมชาติอาจจะ ฝ่อหลายกว่านะครับเนาะ นี่นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ